ไก่ย่างเปียกแล้วดิ
ตอนเนี้ยคือจริงๆอ่ะผมก็คิดว่าแหละจะได้สงกรานต์อยู่ไหนแต่ก็ไม่รู้ว่าพ่อจะได้ไปด้วยหรือเปล่าพ่อจะได้พาไปหรือเปล่า
อื ม
ก็คิดว่าอยู่แบบต้องเดินทางให้มันไกลหน่อยมันจะได้สนุกขากลับมันจะได้เย็นเจี๊ยบเลยลมพัดปลิวเลย
อืม ไม่ใช่หรอคะคำมันจะหนาวเลยไม่ใช่จะปากสีม่วงมันตองเลยบ่
ขากลับ ขากลับมันจะหนาวกว่าขาไปไหม
แต่ถ้าไปนี่ต้องมีเพื่อนไปเยอะๆมันจะได้สนุก
ไปเล่นนะนี่ คลองบ้านพานดิ
โอ้ของวันพานนะจ๊ะ
ถ้าไปกันเยอะมันจะแย่งกันตักน้ำตักไม่ถูกแล้วใครจะตักใคร
แนนบอกว่าคลองบ้านพานน่ะสนุกนะ
อ๋อบอก
เคยไปไหม
มันอยู่ไหนสกลนี่เหรอหรือยังไงอืม
เออ สกลนี่แหละ
เคยไปที่หนักที่สุดแค่มุกดาหาร
อื
อืม
ม
เขาเล่นกันโหดมากอยู่นู่นปาน้ำแข็งเป็นก้อนเลย คือหนักมาก
เขาเล่นสีได้ไหมกันเดี๋ยวนี้เขาเล่นสีกันไหมปีกานี่เล่นไหมล่ะปีที่ไปเล่นวันม่วงกันน่ะ
ไม่น่า
เล่นแต่น้ำแข็งมันบอก
น่าแข่งกับแป้ง
อืม
แป้ง อยู่บ้านจำปาเขาเล่นแป้ง
อืม ก็ดี ถ้าเขาเล่นสีนะมันเนาะเสื้อผ้ามันเละเลยนะ
ถ้าเขาร้ายเดี๋ยวผมก็จะเอาแป้งเย็นใส่เขาไปทาแป้งกันไม่ได้
เมื่อวานน่ะเมื่อวานไปตลาดนัดน่ะเขาเล่นแป้ง ขาวโบ๊ะเต็มถนน
ถนนเปลี่ยนสี
อืม
ใช่
ก็คือ แต่ก็ก็คิดว่าอยู่ว่าจะกำลังคิดอยู่ว่าจะไปที่ไหน ที่ถ้ามันมีคนเยอะๆเล่นเยอะๆแล้วก็แบบมันมีถนนเยอะ
อืม
แบบมีหลายเส้นอ่ะมันจะได้วนได้หลายรอบมันจะได้แบบเล่นหลายที่
เห็นลุงพลพูดหยอกว่าว่าเราไปถนนอะไรข้าวเจ้าเขาไปถนนข้าวสารเราไปถนนถนนข้าวเจ้ากัน
อยู่ไหนข้าวเจ้า
ไม่รู้
มันมีไหมอ่ะ
ถ้าแกไปไหนอะ
ลุงก็พูดหยอกกันแหละเพราะว่าอยู่ที่กรุงเทพถนนถนนข้าวสาร
มีปะย่า ขอนแก่น เอาขอนแก่น
ถนนข้าวเจ้าน่ะบ่ย่า โอ้ดูโอ้ดูถนน
หัวคือมีหลายเข่าแท้
โอ้ยขอนแก่นว่า
โอ้โหไปขอนแก่นไปเลย
กลับไม่เป็นมืดเลยบ่กลับนะกลับไม่เป็นมืดเลยบ่
ห่วย มันเป็นวันใหม่เลยแหละลูกเอ้ย
ขา บ่แม่พี่ขาไปนะมันห่าวอยู่ได
เนาะขามาน่ะมันเหงา
บักขามาติ เพื่อฮอดนี่ข้อยว่า
อีหลีนะ อือ
พอปานลูกนกพู้นใดนี่
ตอนชุกว่ายังน้อยน่ะไปนะคะไปนะแม่นความม้วนในฮาวเลยขามานี่เหงาบานเพลินหน้าดำหน้าแดงเบิดล่ะคำ
เออ
ขา
ตาแดดเนาะ
ขากลับก็คือถ้านั่งกระบะนี่คือหนาวเลยสั่นแน่ๆ
อืม
ใช่หนาวสั่นแบบ
เพราะลมมันพัดเลย
แบบแห้งเสื้อผ้าแห้งแบบติดตัวเลยอะ
อืม
ชุ่มเลยแหละ
แต่ถ้าไปเจอบางที่อ่ะพายุเข้ายิ่งหนาวจัดมัน
เออ
มันต้องมี
ไว้มีมี
มีนะสงกรานต์นะฝนตกอ่ะ
มันมันถ้าเล่นถ้าเล่นขากลับมันจะมีฝนตกมันถึง
ฝนตก
อืม
จะเย็นเพราะมันจะมี
อืม
นั่นแหละอืม
น้ำมันจะมีน้ำโดนตัวมันไม่ใช่แค่ลมไง
อืม ใช่
ถ้าลมเฉยๆก็โอ้โหสั่นเลยแล้วอย่างนั้นน่ะ ก็ยังฮาอยู่ได้ไอ้
อืม
อ่า
ตองมันมาก็อะไรนะเล่นอยู่จำปาดงปุ๊บทุกค่อยพาสกีตองอีตองสั่นอยู่ป่าแม่แล้ว
<laughs>
กลับมาอ้าวเรียบร้อยตองไปต่อไม่ได้
อืม ตอบตอบบ่ได้เลยวะ
ไปต่อมาได้ดิ
เรียบร้อยเลยข้อก็ไปข้อก็เลยไปบ้านม่วงกันต่อ
จบแล้วเด้อ อ่า
ไปแล้วกำลังจะเลี้ยวเข้าซอยแล้วโอ้โหก็หันไปเบิ่งโอ้เต็มเลย ผ่านไปนี่ค่อยตายแน่ๆค่อยบอกค่อยเข้ารถก่อนเลย
อ่า
ค่อยหนาวแล้วก็ขอเข้ารถก่อนเขาก็นั่งมือเขาโดสารแล้วเขาก็ยังเขาก็เห็นว่าเออพอเขาก็ขับช้าๆสโลว์สโลว์
เออ
เอ
ซาจะ
อ <chuckles>
สั้นเมื่อไหร่ก็เมื่อไหร่
ไม่ให้โดนรุมเหรอ
ข้างหลังจนเคาะอยู่ไปแม่ไปแม่พอค่อยนั่งเบิ่งยูทูบอยู่เนาะเออไม่ได้เห็นเนาะ
<laughs>
เอาเย็บรถแล้ว
ลูกไปเที่ยวไปบ่พอพัดขึ้นว่าลูกจะดินติ
เออ
เออ
<laughs> จะรอเออ
นั่นล่ะ
จะรอเบิ่ง YouTube อยู่
เออ
ข้างหลังเคาะอยู่ไปแม่ไปแม่นะ
อืม <laughs>
โอ้
คอยเขาอยู่ในรถอะเขาก็นั่งมือก่อนนะเขาคอยอยู่ไปอยู่พอเขาก็ไม่ได้บอกพอเขานะเขาก็มืออยู่
เออ
สั่นรถแล้วข้างหลังก็ไปแม่ไปแม่ ก็
ไปเทิร์นไปเทิร์นเลย
ไปไปไปจอดมองที่มันมีแต่คนเพื่อพักใครเจอกันก่อนมันหนาวแล้วไปเติม
อืม
อืม
น้ำ
อ่า
อื ม
ไปขออยู่บ้านเขาเติมน้ำมาแน่
อ่า
ก็กลับมา แล้วก็นี่ก็วนมีรอบเจอฝรั่งซ่านน้ำแข็งเลยแล้วโอ้ตาย
<laughs>
อยู่หน้าตลาดเนาะน้ำแข็งเป็นก้อนเลย
อืม
ตอนนั้นคือแบบว่าค่อยอ่ะตอนขาไปอ่ะค่อยอยู่เฉยๆค่อยอยู่ในรถ
อ่า
ขากลับวนมาอีกรอบนึงค่อยออกมานั่งเล่นข้างนอก
เออ <chuckles>
โอ้ค่อยขากลับจักไปเลยแน่
พอแล้ว
ยัง
เออ
แต่ละมองเนาะ
พอบ่
พอแล้ว
ไป
ไป
ไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลย
เจอไอ้รถที่มันมีเป็ดข้างหน้าฉีดน้ำ
อืม
ฉีดน้ำล้างกระจก
อืม
ค่อยเห็นเขาปะแป้งใส่เป็ดด้วยเป็ดอยู่ข้างหน้ารถ เป็ดเป็นเป็ดที่เขาไว้พ่นน้ำเฉยๆพ่นใส่พ่นยีดเบาๆเขาก็เอาแป้งไปปะเป็ดเนาะ
อ๋อ
ค่อยก็แบบว่าตอนขากลับเนี่ยก็แบบเฮ้ยสั่นเลยลมพัดคลื่นเรียบร้อยเลย
<chuckles>
ค่ะกลับมันหมดสนุกแล้วปกติอ่ะไปลูก
ไป
อริยเมตไตร โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุบุญคุณพระที่ให้ชมสิบสี่คนพระองค์ พระเจ้าขอคำนางรำทั้งสามนาทีที่เจอมาเป็นสะพานบุญ ให้ FC เพื่อนแม่ป้าแตนออกมาเมื่อแต่ว่าเพื่อนได้บนไว้ ไว้ว่าถ้าสำเร็จแล้วงานสำเร็จแล้วเพื่อนจะมาแก้บนด้วยนางรำนางรำแล้วก็ผลไม้เก้าอย่างให้องค์ปู่ขอให้องค์ปู่รับรู้รับทราบขอให้องค์ปู่ประทานพรปู่ปาริจิตนาคราชองค์บารมีค่ะ แม่ย่าโสระบีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้จงประทานพรให้ครอบครัวเพื่อนอยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าจน การงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหลขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปด้วยเทอญ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา
ยินน้องไง
ให้
ไปกับแม่แล้ว
มา บันดล
โอ้ย สมุดนี่เนาะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยวายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาโนละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานโนละเมนเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำหลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยศีลรวยธรรมน เด้อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ